เกมแรกสินะต้องเงินไปฝากแม่
ว้าวที่ไหนเนี่ย
นั่นสินะ
โอ้ย my god
ว่าแต่นั่นอะไรอ่ะ
ไหนเหรอเหรอ
ในเกมแรกนี้พวกคุณจะต้องไปถึงเส้นชัยในระหว่างที่เด็กกำลังหันหลังอยู่หรือพูดคำว่า A E I O U เท่านั้น
หา
อ๋อเกมสมัยเด็กป่ะ
ถ้าเข้าใจแล้วก็จับเวลา
เออเวลาน้อยจัง
หาเออเกมว่ายังไงนะ
ก็พอมันหันมาก็ให้หยุดแค่นั้นแหละเพื่อนไปกันเลย
เออ อ๋ออย่างนั้นเองเหรอเฮ้ยรอด้วย
A E I O U
ไปเร็วไป เร็วไปเร็วไปเร็ววิ่ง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 ไปแล้วไป
A
แล้ว
E I O
แล้วให้หยุดตอนไหนแล้วเนี่ยฮะ
U
ตอนนี้มันหันมาไงระวังด้วยอะไรหันมาแล้ว
หาเออเออโอ้ยเกือบทรงตัวไม่ทันแน่โอ้เหนื่อยจะมัน
ผู้เล่นสีน้ำเงินถูกกำจัด
หาอะไรนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หา
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไม่รู้ว่าตายจริงนี่นะ
E I O U A
เฮ้ยตายแน่
อะไรกันเนี่ย
E I O U
มาอีกแล้วหยุดแล้ว
อืม
เพื่อน หมดกันใครอ่ะ
อย่าเกาเชียวนะนายตายแน่เกาอ่ะ
นี่มีคนตายก็ยังมีเงินเยอะ
ใช่ห้ามขยับละ
เอ้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ อะไรกัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยเฮ้ย
A E I O U
ไอ้บ้าเอ้ยนั่นเพื่อนแกนะ
A E I O
ฉันมาเพื่อเอาเงินเว้ยไอ้โง่
นี่แกเห็นเงินดีกับเพื่อนเหรอวะเอ้ย
U
เฮ้ยแก
เหลือเวลา ยี่สิบห้า วินาที
เฮ้ยแก มันเกินไปแล้วไอ้คนชั่วเอ้ย
A E I O U
เฮ้ย
A E I O
ไอ้
เฮ้ยไอ้เนี่ย
U
ฉันจะฆ่าแก
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ถ่วงเวลาอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
อย่ามาขวางดีนักฮะไม่แย่แล้ว ฮะ
ฮะเฮ้ยเวลาเดี๋ยว
น้ำตาลเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊ก
กูว่าไม่ใช่ละ
นี่คือเคล็ดลับการทำขนม
อืมน่าอร่อยนะเนี่ยขอกินได้ไหมอ่ะ
ใจเย็นเพื่อนเอาไปผู้เล่น
เอาเหรอก็ได้ก็ได้อ่ะทีนี้ก็ทำการมาปั๊มรูปกัน
ใช่สำหรับรูปแล้วก็เราจะมีเลือกให้อยู่สี่รูปนะ
แล้วก็ทำการเอาใส่ภาชนะ
โอ้โหพอดีเป๊ะเลยอ่ะสุดยอด
ทีนี้ก็เริ่มเกมได้ ให้แกออกมาเนี่ยนะบ้าไปแล้ว
ฮ่าฉันได้วงกลม
อะไรวะเนี่ย
ชิบหายแล้วรูปดาว
เออผมไม่รู้ว่าจะต้องได้มาแกะสลักนี่นะ มันมันต้องห้ามแตกใช่ไหมล่ะผู้คุมไหนอ่ะไม่นะผมว่าคงจะออกได้แล้วล่ะนะแค่นิดเดียว ผมผู้คุมครับ ตายเหมือน หนึ่งคนแล้วว่ะต้องรีบทำเข็มฉัน เอ้าเข็มหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยไม่นะเวลามันใกล้หมดแล้วนี่ต้องรีบหาเข็มแล้วอยู่ไหนอ่ะ
เออคือว่า เออโอเค นี่
อยู่ไหนล่ะลูกเอ้ย
เพื่อนเข็มนายหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เข็มเหรอว้าวขอบใจ
โอเคเพื่อน
งั้นก็ทำต่อ ทำไมถึงแตกอ่ะ เดี๋ยวผู้คุมอันนี้ไม่ใช่ของผมนะ
ขอโทษไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
บ้าเอ้ยใครจะไปแกะมาทันเวลาวะเนี่ยดูสีรูปดาวด้วยอ่ะเฮ้ยต้องมีอุปกรณ์เสริมสินะ มา <laughs> รู้จักฉันซะแล้วนี่จะได้แกะง่ายขึ้นเอาละนะ สแวบโอ้โคตรเร็วเลย อ่าฮ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยสวยงามมากเลยผู้คุมครับผมทำเสร็จแล้วเย้ อ๋อเจ็บจังอ่ะ
อะไรเนี่ย
นี่มันเกินไปแล้วเฮ้ย อย่าขยับทำไมอยากตาย
เฮ้ยพวกแกด้วย
อย่าเล่นตุกติกไอ้หัวชมพูนี่ตายแน่
เมื่อกี้เขาแค่สะดุดล้มเฉยๆอะทำไมต้องฆ่าด้วยวะ แบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอแล้วเงินน่ะก็แจกได้ไม่ใช่เหรอทำไมต้องเล่นเกมด้วย
ใช่ทำไมต้องเล่นเกมฆ่ากันด้วยวะ
พวกแกมันคนแล้ว
สีแดง <laughs> พวกแก ก็เป็นแค่หมา ไม่ใช่ผู้เล่นชุดใหม่ หมา
ในเกมนี้พวกคุณจะต้องทำการเลือกทีมของตัวเองเพื่อจะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายเพื่อจะทำการเล่นเกมได้และเกมนี้มีชื่อเกมว่าเกมชักเกยอร์ถ้าทีมไหนแพ้ก็คือต้องโดนกำจัดเท่านั้น
เกมนี้ต้องใช้กำลังสินะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะต้องใช้กำลังมากแต่ว่าฉันกลัวฝั่งนั้นจังเลยอะ
ไม่ต้องกลัวนั่นแหละเยอะกว่า
แน่ใจแล้วเหรอ
พวกแก ตายแน่
อืมฉันเคยเป็นแชมป์มาก่อนนะสำหรับเรื่องชักเกยอร์นี่ สมัยเด็กอนุบาลฉันใช้บ่อยมากเลย
หาว่าไงนะอนุบาลเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ฉันจะเชื่อใจนายนะสีน้ำเงินฉันก็จะเชื่อใจนาย
ถ้างั้นละก็ฟังในสิ่งฉันบอกต่อไปศัตรูจะมั่นใจในตัวเองมากเพราะพวกมันแข็งแกร่งกว่าทางด้านร่างกายแต่ว่าเราเยอะกว่าไงล่ะ ขั้นแรกเราต้องเอนตัวด้านหลังให้สุด ยืดสุดๆไปเลย หลังจากนั้นศัตรูจะเอะใจว่าทำไมถึงดึงไม่ไปแล้วเราก็รอแค่ให้มันเสียจังหวะ ตอนนี้แหละเอาเลย
ดึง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 
ดึงเลยดึงอีกดึงดึง
ดึงดึงดึง
ดึงเลยบ้าเอ้ยอะไรเนี่ย ดึงต่อไปไกลแล้ว
สีน้ำเงิน
อะไรวะเนี่ย
สีน้ำเงิน
น้อยแน่ไอ้พวกโกงไอ้ดึงอีกพวกเราดึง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 ไปเลย
ไอ้บ้าเอ้ยอย่างนี้ตายหมดแน่เลยตัวนี้ตัดเชือกแล้ว
ไม่อยู่ละสีดำเอาไงดีละตายแน่
มาดิโอ้ย
ขาดสิวะเฮ้ยเร็วเข้า
ใช่ไหมมันไม่มีเลยดึงดึงดึง โอ้ไม่นะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยทีโอ้
เฮ้ย เกือบไปแล้วอ่ะฮะผู้คุมคือว่าถึงผมจะแพ้แต่ผมรอด คงได้อยู่ใช่ไหม
ในเกมนี้จะต้องเล่นเกมเป็นคู่เพราะฉะนั้นกรุณาเลือกคู่ของตัวเองด้วยนะคะ
คู่งั้นเหรอถ้างั้นจะคู่กับนายนะ
ใช่ฉันก็คู่กับนายเพื่อน
อ่างั้นเพื่อนเราคู่กันนะ
ว่าแต่จะเป็นเกมแบบไหนอ่ะ
โอ้
ว้าว
อะไรวะเนี่ย
คู่เราจะต้องชนะ
นั่นสินะ
ให้เพื่อนเราต้องสู้เต็มที่เลยนะใช่เราต้องสู้เต็มที่เลย
ห้องงั้นเหรอ
อารมณ์มันตอนเด็กเลยแฮะ
เอาเรามาแล้วมาแล้วเพื่อน
อ๋อถึงแล้ว
หาอะไรเนี่ย
งั้นไปกันเลย
ว่าแต่เราจะทำอะไรล่ะเนี่ย
ใช่นั่นสิ
กติกาของเกมนี้ก็คือทั้งสองฝ่ายจะมีลูกแก้วอยู่คนละสิบลูกแล้วให้คิดเกมที่จะเล่นหากฝั่งไหนลูกแก้วหมดก่อนฝั่งนั้นจะโดนกำจัด
ลูกแก้วหมดก่อนล่ะบอกนะว่าเราต้องสู้กันนะ
ไอ้พวกคุณมันเล่นบ้าอะไรเนี่ย
ผู้คุมครับช่วยอธิบายใหม่หน่อยผมไม่เข้าใจเลย
พวกเราสองคนจะมีลูกแก้วอยู่คนละสิบลูกแล้วก็ทำการเลือกเกมจะเล่นด้วยกันทั้งสองคน แล้วถ้าหากว่าใครได้กินลูกแก้วทั้งหมดก็จะเป็นผู้ชนะ
ฮะสู้กันเนี่ยนะ
เออ
อ่าสีน้ำเงิน
บ้าจริง
เราจะเล่นเกมอะไรดีล่ะเพื่อนอ่าฉันว่าเราเล่นเกมคู่ขี้ดีไหมนี่อันนี้คือขี้ส่วนสองลูกก็คือคู่แล้วก็ให้นายทายอ๋อทายเหรอโอเค เอาล่ะเริ่มจากฉันก่อนนะนี่คู่หรือขี้เออฉันว่าขี้นะอ่าขี้ขี้เหรออ่าใช่ขอบใจนะอ่า โอเคตาฉันคู่หรือขี้ฉันว่าขี้อ่ามันไม่ใช่มันคู่อ่า โอเคมาลองใหม่อีกรอบนะเพื่อนเฮ้ยฉันตายแน่เลย
โอเคต่อไปตาฉันนะ
โอเคได้เลยเพื่อน
ไปเลยลูกพ่อ เฮ้ย ต้องลงสิโอ้ยบ้าเลย
หาไม่ลงเหรอ โอ้ยลูกสุดท้ายอะปะโถเอ้ย
ตายอย่าลงเชียวนะเพื่อนเฮ้ย
กดดันจังเลยอ่ะ
ฮะฮะเย่ อ่ะ อ่ะ
นายไปเถอะเพื่อน
บ้าเอ้ยเพื่อน โอ้ย
ถึงเวลาแล้วเพื่อน
ใครโยนใกล้ก่อนสินะ
ใช่แล้วล่ะ
อืม โอเคอย่างนั้น ฮะ อะไรเนี่ย
เออ ต่อไปตาฉันนะ
โอเคเลย เออ เออ ลาก่อนเพื่อน
ฉันขอโทษ
ลูกแก้วนะโอเคเพื่อนโอเคงั้นมาเล่นต่อกันเลยลูกแก้ว ต่อไปตาไทยๆนะเพื่อนโถ่ไอ้ลูกแก้วจะเออนั่นน่ะโกงฉันแน่นอนเลยแกต้องโกงฉันแน่เอออะไรเฮ้ยฉันขอโทษนะเพื่อน ไอ้ใจเย็นก่อนเลยไปไหนอะเพื่อน ลูกแก้ว โถ่ไอ้ ใครจะอยากทำอย่างนี้อะ
ในด่านนี้พวกคุณจะต้องกระโดดข้ามกระจกจนถึงอีกฝั่ง โดยจะมีกระจกนิรภัยและกระจกธรรมดา กระจกนิรภัยจะสามารถยืนได้สองคนเท่านั้น ส่วนกระจกธรรมดาจะทำการแตกทันทีเมื่อเหยียบ และก็ต้องไปตามลำดับที่ตัวเองเลือกมาด้วย
ลำดับเหรอ
เริ่มเกมได้
เออแล้วเขาจะไปก่อนละเนี่ย
อ่าฉันฉันเลือกมาคนแรกอ่ะ
อืมอ่าเราต้องไปนะเพื่อน
เอาจริงเหรอเนี่ยว้ายสูงมากเลยอ่ะจะทำไงดีล่ะเนี่ย
โอ้เพื่อนเจ๋งมากเลย
จะได้โอเค อ่ะต่อไปก็ขวาไล่ซ้ายอะปีซ้ายก็ได้
เลือกดีๆเพื่อน อ้าโอ้ไม่นะโอ้ยให้ตายเถอะตาฉันแล้วสิเอาละสีส้มมากับฉันหน่อย
โอ้ไม่
ฉันมีอะไรให้นายช่วยหน่อยนะ
ว่ามาเลย
มาเลยเพื่อนโอเคนายจับมือฉันไว้นะเอาล่ะฉันจะเอนตัวไปเช็คดูว่ากระจกนิรภัยหรือกระจกปลอม อ่าฮ่า
ฮ่าเย
ใช้ได้จริงด้วยแฮะ
้
<laughs> ใช่เลยแค่นี้ก็ไม่มีใครมาตายเพิ่มแล้ว
พวกนายเจ๋งมากเลยอ่ะ
อีกแค่นิดเดียวเองเอ้ยอ่ะ
เอ้ย ไหวนะเพื่อน
ช้าจังวะแบบนี้เวลาหมดแน่
อีกแค่นิดเดียวเองเพื่อน
ฮะ ถ้าแกทำอะไรของแกนะสีแดงไอ้บ้าเอ้ย
ไปตายไปขวางทางนักเอาละอย่างนั้นสมกันก็มีประโยชน์แล้วนะอาจจะเป็นสายก็ได้โอ้ยบ้าเอ้ยเอาละอันต่อไปฮะ เออเรามันอันไหนวะเนี่ย
ฮะมองมาทำไมอ่ะฮะ
แกไปก่อนฉัน
เรียกตาเรียกที่สิเพื่อน
ว่าไงนะ
ฮะก็ก็ก็ได้
รีบไป
เฮ้ยบ้าเอ้ยแล้วฉันต้องไปทางไหนก่อนล่ะเนี่ยตกไปตายแน่เลยอ่ะเฮ้ยเอาละเว้ยเฮ้ยไปแล้ว
ให้ตายสิลืมซะได้เมื่อกี้มันเร็วมากเลยเออขวาหรือซ้ายหรือขวา บ้าจริงเฮ้ยลูกปืนก็หมดแล้วอ่ะเฮ้ยใช่หรือเปล่าเออ
เอาละนะทีนี้ก็ตาของฉันสักทีฮ่ารอโอกาสที่มานานแล้วทีนี้ฉันก็จะไม่มีศัตรูมาขวางทางไงล่ะ ฉันก็จะได้เงินล้านแบบได้คนเดียว <laughs> แค่นี้ก็รอรับเงินแบบชิวๆไงล่ะฮะทำไมกระจกแตกอ่ะเฮ้ย เออ อะไรวะเนี่ย ไม่
Yeah.